กลับมาสู่ฉันไปค้างคืนกับซุปตาปอทฤษฎี ซึ่งได้รับภารกิจให้ไปอาบน้ำช้าง แต่ก่อนจะไปดูช้าง ขอดูม้าก่อนได้ไหมล่ะครับ <laughs> เจ๊ม้าอรนภาไงครับ แกหายไปไหนครับเนี่ย
ดูสภาพพี่ม้า นี่อาหารข้าวเครื่องไม่กินไงไม่มีแป้งไม่มีอะไร
นางหิวนะนางหิว
กูจะเป็นลม
จะเป็นลมเหรอ
เอาเร็วเดี๋ยวเอาอาหารมาให้พี่ม้าหน่อยเร็ว
มินกับรถมดกับลิง
พี่ม้าเรามีฟักทองกับหญ้าให้เอาไหม
อันนั้นของช้างครับ
อ๋อเหรอเฮ้ยนี่น้ำตาตกจริงเลยอ่ะ
ผิวปากก่อนแล้วค่อยกินผิวปากก่อนโอเค
เอาผิวปากด้วยนะ
อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่นให้มาก่อนล้อมๆแล้วเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
อากาศไม่ค่อยดีเดี๋ยวออกมาก่อน
มานะ
ว้าว โอ้ยเขาชอบอ่ะ เธอดี
อ้าวแล้วใส่แชมพูด้วยเหรอ
น้องช้างตัวนี้เนี่ยเขาชื่อจุ๋มจิ๋มครับชื่อน่ารักจัง พี่หนูแหม่มก็ดูจะชอบน้องช้างนี้มาก ขอแจมด้วยอย่างสนุกสนาน ส่วนน้องเยลลี่ก็ไม่ได้มีอาการกลัวพี่ช้างตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับ
นี่ระวังนะเดี๋ยวมันโมโห
พี่หนูแหม่มคะถ้าพี่เหมือนจะแบบว่าเหมือนขัดห้องน้ำที่บ้านเลยค่ะ
ก็สนุกดีครับเพราะว่าเหมือนขัดผนังบ้านตอนน้ำท่วมเลย <laughs> แต่ดูเขามีความสุขครับเย็นดีฮะ
มันโอเคนะมันชอบเพราะว่าตัวช้างเองเนี่ยเขาก็จะแบบชอบให้เราเข้าไปยิ่งช้างที่อยู่ในสวนสัตว์หรือว่าใกล้คนเงี้ยอันนี้เราทำได้และยิ่งมีเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็สบายค่ะ
อาบน้ำน้องจิ๋มแล้ว
เรียบร้อยแล้วพวกเรา
ก็ต้องไปอาบน้ำ
ของตัวเอง
เราเหมือนกัน
เอาไปอาบน้ำ
อะไรครับด้วยนะครับแล้วเราก็จะค้างคืนที่นี่ด้วยนะครับทุกคนจะต้องนอนเต็นท์
ไป
ฮะ
นอนเต็นท์
เหรอ เอาอีกแล้ว
พี่บอกไง
ทำไมนอนเต็นท์น่ะ จริงเหรอไม่นอน
ไม่ได้
นอน
พอได้ยินคำว่าเต็นท์เท่านั้นแหละครับ เจ๊ม้าแกก็บ่นร่ายาวเลยครับ โอ้โห หูชาเลยทีเดียว ก็แหม อยู่ในป่าในเขานะครับ จะเอาโรงแรม5ดาวที่ไหนมาให้เจ๊แหละครับ
ทำไมต้องนอนเต็นท์วะ
เอาก็เราอยู่กับธรรมชาติไงพี่
ทำไมแกล้งกูตลอดเวลา
พี่มาอันนี้คือเต็นท์
โอ้ยนี่เหรอ โอ้ยทำไมเต็นท์ไฮโซอ่ะ
ไฮโซ
ทำไมเต็นท์สวยอ่ะ
ขอดิฉันไปเช็คดูในเต็นท์ก่อนนะ
เชิญค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะน้องปอ
เข้าทางไหนคะ แหวกอุ้ยหลายชั้น
มีโทรทัศน์ด้วย โอเคอยู่เอา
ไอ้หงไง
รถนกไป
เลยไฮโซ
เข้าเลยอุ้ยตายแล้ว
ขอโทษนะคุณได้พอครับ
มีอ่างอาบน้ำ
ไหน
อ่างอาบน้ำ
ไฮโซ
ตัวนี้กระโดดใหญ่เลย
โอ้โห อารมณ์เปลี่ยนเห็นผิดกับเมื่อกี้อย่างสิ้นเชิงลันลาเลยนะเจ๊นะ
ป้าอยู่ได้แล้วนะ
ป้าอยู่ได้เปล่า
ทุกคนไปให้หมดเลย ไปไหนไปเลย
เดี๋ยวทุกคนอาบน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปกินดินเนอร์ข้างนอก
โอเค แกบ้าน้ำแล้วโอ้โห สวยงามมากมากไม่น่าเชื่อว่าจะมีอย่างนี้อยู่กลางป่าเรียกได้ว่าใกล้ชิดธรรมชาติแบบว่าไม่สมบุกสมบันชอบมากค่ะ มาสแก มันช่างเป็นสวรรค์จริงๆ โอ้โห ท่ามกลางแสงจันทร์เป็นห้องอาบที่เป็นแบบ outdoor ช่างดูเก๋กระไร นี่ไฮโซมากๆเลยทีเดียว
โอ้โห เจ๋งเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ ทำไมที่นี่เราต้อง นั่งแล้วหันหน้าเข้าไปข้างในด้วยครับ
ครับเพราะว่าถ้าคุณนั่งแล้วคุณเปิดหน้าอันมานี้เวลาผมก็จะเข้าไปอ้าว
ผมกี้
ครับผมครับ
แล้วถ้าผมนั่งอย่างนี้
ครับ มาทั้งคณะ
ปิดไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
ไม่ถึง
ครับผม
อ๋อมีเหตุผลนี่เองอ่านแล้วกันนะ นะครับ
โหยเฮ้ย ห้องน้ำรวมสวยอะ จริงนะถ่ายรูปกัน เอาล่ะจะอาบน้ำละป่าออกไปได้ละ จิ้วจิ้วจิ้ว โอเคนะบาย
คุณพอรองเท้าคุณเหรอครับ
ไม่มีครับ
คุณเดินตีนเปล่ามาเหรอครับ
ถูกครับ
อ๋อครับ
ได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง
ครับตามสบายเถอะครับ
อาบน้ำสนุกไงอ่ะโอ้ยออกมามืดแล้วอ่ะหิวยังคะ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วใช่ไหม
กุ้งมาอีกแล้ว เราสักครู่นะคะ เรียนเลยครับคีบกุ้งใส่จานเลย สวยสิ ไปโอเค ไป
นี่ลูก
เยิบเยิบยับยับหนูกินกุ้ง
แกะกุ้งอยู่ดีมาก
เก่งมาก
แกะให้พี่ปอด้วย
เขาแก่ฝีมือมากนะ
หนูเป็นแฟนคลับใช่ไหมลูกหนูต้องดูแลซุปตานะ
ใช่
เฮ้ย
ลูกเอ้ย
แต่นี่นะเป็นซุปตาที่ประหลาดมากเลยพี่รู้ว่าน้องซื้อนาซื้อไร่
เอาบรรยากาศ ฮะ
ใช
หนูป่ะห่นูป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
บุรีรัมย์ที่บ้านป่ะ
ที่บ้านครับ
เออ
ตกลงมีอะไร
ก็มีทั้งไร่ทั้งนาแหละครับ
จริงเหรอ
ไม่คือ
มองอะไรอยู่
พ่อเขาบอกว่าให้ทำธุรกิจที่เรารู้จักกับมันแล้วเราสนุกกับมันคือถ้าผมไปทำร้านอาหารเนี่ยผมบอกจริงว่าผมถนัดเป็นคนไปทานมากกว่า
เออเหมือนกัน
ถ้าทำสปาผมถนัดเป็นคนไปนวดมากกว่า
เออเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันคงไม่
ไม่ใช่เราอะ
อ๋อก็เธอ
งั้นแต่เดิมทีเนี่ยที่บ้านหนูก็ทำไร่ทำนาเหรอ
อ๋อเหรอเป็นชาวนาเหรอ
คือเกิดมากับ คือเห็นนะครับคือเห็นจริงๆผมอยากจะปลูกข้าวที่มันคุณภาพดี
ถูก
เออ
เก็บไว้กิน
เราควรจะทำ
ๆอยากจะรู้บ้างทำไม
ฮะ
ชาวนาถึงไม่รวยสักที
เออ
แล้วซื้อไว้กี่ไร่นาเนอะ
เชื่อพี่
แค่ครึ่งไร่เท่านั้นเองไม่น่าเชื่อนะครับจะปลูกอะไรได้
อ๋อเหรอ
ครึ่งไร่เหรอ
นี่กินคนเดียวนี่
ครึ่งไร่ปลูกมะนาวยังไม่ได้กินเลย
ไร่แมวดิ้นตายหมดอ่ะ
สะระแหน่เหรอ
ซื้อไปเท่าไหร่
ก็เยอะครับไม่
ของพ่อแม่เมย์ด้วย
เยอะ ไม่มีอันนี้อันใหม่
ซื้อใหม่
ครับไม่ซื้อใหม่
อ๋อแล้วลงอะไรไว้แล้ว
ซื้อไปหลายไร่อยู่
ก็ลง ข้าวใช่ครับ
อ๋อปลูกข้าวเลย แล้วใครเป็นคนดูแลอยู่ตอนนี้
ทันฤดูนี้ไหม
ทัน
อันนี้ก็นานแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวต้องเกี่ยวธันวา ครับ
นี่คือจะเป็นข้าวนาแรกของเราเลยปะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำเห็นน่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
แต่เอามาอยากเอามาโชว์มากเลยนะ
เออ
อยากมากินอ่ะ
ผมก็ตื่นเต้นมากเลย
เขานอกจากมีนานะเขายังมีไร่นะ
อ๋อ
ต้นกระดาษนะ
โอ้เหรอ
สวนยางนะ
ไม่ไฮโซ
นี่เขาแบบว่าไม่ใช่ธรรมดาไก่กานะพ่อเลี้ยงนะนี่
ตายแล้วเธอเป็นคน พี่อยากรู้ว่าทำไมมีความคิดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ น้อยคนนะที่จะคิดอะไรอย่างนี้ได้
อะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติเรา ปลูกข้าวกินเองได้
ฮะ
เลี้ยงปลากินเองได้อะไรเงี้ยมันก็จะกลับไปสู่ระบบที่ว่าถ้าสมมติมันเกิดเหตุอะไร
เศรษฐกิจพอเพียงนะ
ที่มัน
เราช่วยเหลือตัวเองได้
ไม่สามารถเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
รวมไปถึงว่าเราจะมองถึงอนาคตการแต่งงานมีผู้หญิงที่ถูกใจอะไรเงี้ย่ต้องกลับไปอยู่ทำไร่ทำนากับเราไหม
จะอันแน มีแม่หญิงอยู่นะลูกจ๋า
จะมีผู้หญิงสักกี่คนที่อยากไปลำบากขนาดนี้ก็มี
เฮ้ยทำไมน้องคนนี้เขาผูกโบอ่ะ
ไหนอ่ะ
แม่คนนี้
โบ
ไม่ เออใช่
อะไรยังไงนะโบอะไรยังไง
ใช่ยังไงนะ
โบยังไงโบดีกว่า
อ๋อ แหม
แหมไปถึงตรงนั้นแล้วทำเป็นเบอร์
ก็ช่างจูง
ไม่นะจำชื่อคนแฟนตัวเองไม่ได้
ยังไงแล้ว
เป็นแฟนหรือเปล่าเป็นแฟนเหรอ